เฮ้ย โอ้โหสปอนนี่นะ มึงมันกระจอก ตายไปซะไอ้สัสเฮ้ย เฮ้ยมึงเผาแพะมึงจะเผาทำไม ห้องน้ำหลักอยู่ไหน เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งไปกูเลยมึงอ่ะ อ๋อ ทหารยิ้มดิยิ้ม ทานกระจายตากบนะครับ อะไรวันนี้ เอาฟางมานี่เชี่ยแพะไอสัตว์อยู่ไหน แล้วห้องน้ำกด G เพื่อวางไอเทมโอเคกูรู้แล้ว กูเข้าใจแล้วเฮ้ยโอ้ยไอ้ควาย กูต้องการแพะตอนนี้เอ้ยมันไม่ได้แพะแล้วตามไอ้เหี้ยนี่ไปครับ ไอ้เหี้ยนี่จะนำเราไปสู่ชัยชนะอ้าว เฮ้ย มาอย่างนี้เลยเหรอ ไปเถอะอุ้ยแม่ง เหี้ยโอ้ เมื่อกี้ acting ครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงจะมามึงก็มาอย่างงี้ เกินไป เมื่อกี้เกือบต่อยจอ ไม่ได้นั่นเว้ย มึงชุบกูก่อนไอ้สัตว์วางแพะเดี๋ยวนี้ นะเดินมาหากูแต่เดินหนีเพื่ออะไร มึงชุบกูก่อนละเพื่อนไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นไอ้หมอเมื่อกี้นะที่กูเล่นตัวเนี้ยกูสวนหน้าดิเหี้ยมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันยังเป็นคนอยู่นะมันไม่ใช่ผี อ่าเว้ย แม่งวันเอ็ดเฮ้ยอยู่เนี่ยเฮ้ย เพื่อนมึงชุบเพื่อนบ้างนะไอ้ควาย เพื่อนเนี่ยเฮ้ยมึงเห็นเพื่อนไหมสองคนเนี่ยกูกับไอ้เหี้ยเนี่ย เออ มึงให้กูบ่นเลย ชุบสิ เออนั่นแหละเหี้ยอีผีเหี้ยมันอยู่ดีก็วิ่งมาเว้ย แม่ง สัตว์ต้องรีบชุบไอ้เหี้ยนั่นก่อน โอ้ยมันยังวิ่งไม่โดนไอ้เหี้ย เฮ้ย วันเอ็ดมาไปแล้ววิ่งแล้ว มึงเลิกลงสิไอ้เพชร อย่าดักกูนะ อย่าเชียวนะ เหี้ยมึง ได้ยินกูไหม เหี้ยจ้องหน้าขนาดเนี้ยฮะ เฮ้ย มึงเล่นอยู่นี่ อ๋อโอเค มันเผาไปเนี่ยเหรอ เผาไปแล้วมึงหาแนวเลยกูเนี่ย มา มันมีด่านหลบไม่เหมือนตอนนั้นครับ มึงจะตามกูมา มึงเผาไปแล้ว กูอยู่ในบ้านไอ้เหี้ย มึงจะเผาไปไหนเฮ้ยมึงไม่ยอม มึงจะตามกูมาทำไม เฮีย ว้าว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  Don't follow me, don't follow me. Wow guys, don't follow me. Dangerous, dangerous, you know.
啊？呃
Hi, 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 bro.
Hey, hey.
Do you hear me, bro? You. Hey. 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 You know me? Do you hear me? Hello. Hello, hello. Yellow hair. ไอ้สัส Hello.
Hello, hello.
Oh, okay. Why you? We have mission, bro. Go, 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 go. Follow me, follow me. Ah! Hey. <laughs> มันได้ยินกูไหมวะ กดตัวอะไรวะเดี๋ยวขอเช็คก่อน ตั้งค่าปุ่ม กดพูด ไหนวะ กดพูดที อ๋อท้องครับ Hey.
Hey.
Your name is Yellow Hair. Yellow Hair. Yellow Hair. Fuck. Damn. Damn. Done, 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 done.
Mm-hmm.
เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ เนี่ย หลอนจริงกู เสียงแม่งโคตรใกล้อ่ะ มันจะลาไปเนี่ยไอ้เหี้ย เออ ไม่ใช่กู ไม่ใช่กูไม่ใช่กู เฮ้ยรอดได้ไงวะ กูรอดได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันล่าใครอ่ะไอ้เหี้ย พี่แม่งน่ากลัว เฮ้ย ใกล้มากใกล้มากใกล้มาก ไอ้สัสมึงตายมึงตายมึงตาย โอ้ย เพื่อน กูไปแหละวิ่งไล่เหี้ย go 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 go
Go go go!
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย bro
What？他是被抓了吗
Where are you? Where are you?
I'm here, I'm here.
Where?
I'm here.
Fuck! Damn!
嗯
Damn! What the fuck, man?
，OK OK OK。
โอ้ย คุย ออกแล้วออกแล้วสวยเพื่อนทำดีเพื่อนเราเป็นฝ่าย กูขวางทางให้ ขวางทางให้มึง กูขวางทางให้มันจะมีมาทางนี้กูรู้ ไหนไหนไหน เฮ้ย เพื่อน ว่าแล้วกูโดนตลอดเลยแม่ เพื่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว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 อยู่ไปแล้ว ไอสัตว์วิ่งคนเร็วเลยวิ่งเร็วกว่าเดิมอีก แม่ง ชุบกูชุบกูชุบกู เฮ้ยอย่าชุบกูกูตกใจไม่เอาไม่เอาไม่ต้องชุบกูหรอกขอเป็นฝ่ายดูดีกว่า เพื่อนกูจะไปหาตรงไฟนะ กูคานไป เฮ้ยเผาเลยสวยเพื่อนทำดีเพื่อนทำดีโอ้ยกูนี่โคตรไรประโยชน์เลยไอ้เหี้ย ยี่7 ตัวแล้วเว้ย มึงไม่ชุบกูก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ยมึงเห็นกูในสายตาไหม เฮ้ย yellow hair ชุบ heal me please
Okay.
thank you thank you thank you
Okay, okay. 对，waiting, waiting.
I'm here I'm here
Okay, okay.
อ้าว เอาแล้ว เฮ้ยเพื่อนโดนเฮีย No Are you okay my friend Down two bro ฟ้าผ่าอย่างนี้ว้ายอันนี้ก็ปรับโหมดต่ำสุดนะครับโอเค
Okay, okay.
คานออกมาเพื่อนมาเป็นเพื่อนกูมาคาน โอ้ เฮ้ยเอาอีกแล้วเนี่ย กูจะตายยกตีก็ดูเลยไอ้เหี้ยไม่ยอมชุบสักที แม่ง แล้วสองคนด้วยมึงตายมึงตายกูจะดูสภาพมันไอ้สองคนนี้ มันวิ่งมาแล้ว ตายหาซะ น่าจะลงนั่นหนึ่งนะเสียงเมื่อกี้ เฮ้ยมีไฟตรงนี้แสดงว่ายังรอดอ้าวว่าละ แล้วหนึ่งคน ฮัลโหล guys
No, no, no.
No ไม่ แพ้ว่ะ เอียมันจับกูเข้าขังเฮ้ย มึงจับกูเข้าขังนี่ไม่ได้เลยเว้ยกูจะแพ้ เอียมึงไอ้สัตว์ นี่ขึ้นโลโก้เลย เฮ้ย ไม่ได้ไง